สวัสดีครับผม จากกุ๊กเกษตรฮอร์โมนนะครับผม นะครับ คลิปนี้นะครับ สิพามาเบิ่งมันนะครับ มันสำปะหลังพันธุ์พิรุณ 1 นะครับผม ผมรู้จักแล้วทีนี้ ก็ได้ ผมลงคลิปไปเนาะ เป็นคลิปหนึ่งที่เป็นหัวที่มันบ่คือเขา ผมก็สอบถามพี่น้องไปว่ามันเป็นมันพันธุ์อิหยังเนาะ มันพิรุณ 1 นะครับผม เพิ่นบอกผมมาเนาะ ก็ตรง ก็สังเกตโดยจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ใบมีเจ็ดแฉกจั่งซี้เนาะ แล้วก็ก้านตรงนี้ครับ ของเขาสิเป็น บ่แม่นก้านแดงมาเบิดเด้ครับ ตรงนี้สิเว้นเป็นเขียว เขียวเขียวนะครับ แล้วก็ไปแดงอยู่ตรงนี้เนาะ มันพิรุณ 1 นะครับ แล้วมันพิรุณ 1 นี่ ลำก้านนี่คล้ายๆ แขกดำที่ผมว่าเนาะ ผมนึกว่าแต่แขกดำเนาะ บ่แม่นนะครับผม นี่เป็น แล้วก็ต้นนี้งามนะครับ พิรุณ 1 งาม มาผมมี เพิ่นก็บอกว่าให้ผมเก็บพันธุ์ตัวนี้ไว้ แล้วก็ขยายนะครับ เขาก็ต้องการเยอะคือกันนะครับ แป้งเปอร์เซ็นต์หัวนี่สุดยอดครับ สีนี่ผมมักเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ลำต้นก็งามพร้อม อวบงามสูงนะครับ เหมือนกับแขกดำครับ ที่ใหญ่ไว แล้วผมมาตรวจเบิ่งในแปลงแล้วหลายครับ บักหลายเลยครับพี่น้องนะ ต้นที่มันสูงๆ โดดๆ ขึ้น สูงๆ โดดๆ ขึ้นกว่าเขานะครับ มันอยู่เนี่ยครับ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนี่นะ เนี่ยครับ เนี่ย ตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้นไปนะครับ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม พิรุณ 1 นะครับ นั่น ตรงนั้นแฮ่งโดดสูงกว่าเขานะครับเนี่ย สูงๆ เขียวๆ เข้มๆ พิรุณ 1 อ้าว ผมเห็นแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ เบิ่ง เดี๋ยวผมมาพามาเบิ่งต้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ระยะในการปลูกของผมตรงนี้พอดีเลยนะครับ ประมาณบ่พอดีปานใดก็ประมาณ 80 เซนตัวนี้เนาะ ก็ถือว่าห่างอยู่หน่อยนึงนะครับ อันนี้ก็ 70 เซนนี่ห่างจากต้นนี้ แต่ว่าต้นนี้ถืกเขางำแล้วเนี่ย น้อยแล้วเนาะ ปลูกถี่โพดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วลำนี่สมบูรณ์นะครับ สามง่านะครับผม แล้วทรงต้นเขางามพร้อมนะครับ ต้นเนี่ย ต้นนี้ทรงต้นเขางามขนาดเลยนะครับผม ก็ผมอยากเบิ่งทรงหัวเขาคือกัน ทรงหัวนี่น่าสิงามเนาะพี่น้องเนาะ ผมว่าทรงหัวน่าสิโอเคเนาะ นะครับ ทรงหัวนี่สิแจ่มเลยแหละผมว่าเนี่ย เบิ่ง โอ้ เป็นหวีอยู่เนี่ย ตำมือเลย ตำมือนะครับผม ตัวนี้มัน 4 เดือนนะครับ 4 เดือน 9 มื้อนะครับ มื้อนี้วันที่ 26 กันยานะครับ 4 เดือน 9 มื้อแล้วนะครับ พายุน่าสิแล่นเข้ามามื้อนี้ว่าซั่น ภาคอีสานนะครับผม ภาคอีสานในหน้า ด้านหน้าที่อยู่ข้างบนนั่นเขารับแล้ว เขารับฝนไปแล้ว โอ้โห หลายชั้นพร้อม หัวหลายชั้นพร้อมพี่น้อง พิรุณ 1 ก็บ่รู้ว่าพิรุณ มันมีหลายพิรุณเนี่ย เพราะผมรู้จากพี่น้องเพิ่น แล้วผมก็ไปเสิร์ชเบิ่งในเน็ตนะครับ เสิร์ชเบิ่งในเน็ต หลายพิรุณเลยแหละครับ โอ้ ก็เข้าท่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ จากผมอันนี้ ผมบ่ ทางเขตพวกผมนะครับ บ่ค่อยเล่นพันธุ์มันพันธุ์อื่นเนาะ ส่วนมากก็เล่น 89 ที่นี่ 89 มันเจอโรคหลายเนาะพี่น้อง ก็เลย บัดนี้ส่วนมากก็เขตพวกผมเล่นเนาะ 89กับก้านแดงเนาะพี่น้องเนาะ 89ก้านแดงพันธุ์อื่นบ่ค่อยได้เล่นเด้ บัดทีนี้ 89สู้โลกบ่ได้ ผมก็เลยต้อง แล้วก็สบกับปีเมื่อกี้นี่ พันธุ์มันหายากหลาย ก็ต้องไปซื้อเขามาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ซื้อเขาเพิ่นมาเนี่ยครับ บัดนี้ผมไปซื้อเพิ่นมาก็รวม มันรวมมา ของเพิ่นถึงเกษตรศาสตร์ 50 ถึง โอ้ หลายคักขนาดครับ นะครับ แต่เพิ่นบ่ได้ปลูก 89นะครับ บ่มี 89มานำนะครับ บ่มี ก็สิมีใบหยิกนิดหน่อย นิดๆ บางอันที่มันมาติดโรคอยู่นี่แน่ หรือมาแต่พุ้นแน่ก็บ่ฮู้นะครับ ผมก็บ่ฮู้คือกัน เฮาก็บ่ฮู้ ผมก็ไปซื้อพันธุ์เพิ่นมาตอนมันใหญ่ๆล่ะ ไปตัดเอาพร้อมนะครับ คาไฮ่เพิ่นเลยนะครับ โอ้ หัวดีพี่น้อง เพิ่นว่ามันพิรุณเนาะ แต่ว่าหัวคือบ่เป็นสีน้ำตาลคืออันนั้นน้อยเนาะ พิรุณใดน้อย แต่ว่าทรงต้นนี่คือกันเป๊ะเลยครับ ทรงต้นเขานี่คือกันเป๊ะเลยนะครับ เนี่ย ทรงต้นเขาเนี่ยแบบเดียวกัน แต่ว่าหัวบ่ออกน้ำตาลคือกันนะ หัวก็สิเป็นคือยังมันปกติทั่วไปเลย เดี๋ยวผมราดน้ำให้พี่น้องเบิ่ง เอ๊ะ แต่ว่าหัวก็ทรงเป็นนั่นอยู่เด้ โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งหัวเขาครับ ขนาดเลยครับ บ่รู้ว่าพิรุณอันใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหัวนี่สุดยอดเลยนี่ ป๊าดโธ่ มัน 4 เดือนนี่นี่ 4 เดือนนะครับ เป็นหวีข้างล่างอีกเด้อครับ ผมบ่ได้คุ้ยเบิ่ง ข้างล่างมันตำมือพุ้นล่ะ พุ้นล่ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งข้างล่าง เนี่ย แทงอยู่ข้างล่างเพีย เนี่ยครับ บ่ต้องเบิ่งหรอกเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เพียอีกอ่ะ โอ้โห บักใหญ่เลยพร้อม ใหญ่ดีพร้อมข้างล่างครับ เนี่ย นี่ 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 ตรงมือผมขุดเนี่ยครับ เป็นหวีเสมอกันนะครับเนี่ย เบิ่ง โอ้ ปะโถเลยครับ นี่แหละครับ ทรงต้นงาม ก็อันนี้ก็งาม ครับ ก็บ่แม่นว่ามันพันธุ์นั้นพันธุ์นี้นั่นหรอกครับ ตอนก็พันธุ์ใดก็ ผมก็ว่าน่าสิโอเคคือกันเนาะพี่น้องเนาะ พันธุ์ใดว่าแต่เฮาอยู่บำรุงรักษาให้มันได้นะครับ ก็หน้าหัวมันก็บ่น่าแตกต่างกันหลายหรอกเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่เฮาเฮ็ดเอาเนาะพี่น้องนะครับ อยู่ที่เฮาเฮ็ดบำรุงรักษาแล้วก็ช่วงการเอาหญ้า การใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้องนะครับ ให้ถืกช่วงถืกเวลาบ่นะครับ ผมก็ว่าน่าสิบ่แตกต่างกันหลาย มันบ่แตกต่างกันหลายหรอกพี่น้องครับ พันธุ์อิหยังเนาะ พันธุ์อิหยังดีหมดนะครับ ผมว่านะครับ แต่ว่าอยู่ที่เฮาดูแลรักษาช่วงเวลาแล้วก็อายุของเขาเท่านั้นล่ะ ผมคิดว่านะ แต่ว่าพันธุ์นี่มันคือลำมันสิสูงใหญ่ยาวเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเฮาขยายพันธุ์มันสิได้หลายได้เร็วเนาะพี่น้องเนาะ ผมคิดว่าแบบนั้นนะครับ แต่ว่าหัวนี่เห็นบ่นี่ครับ หัวดี เท่าที่ผมไปขุดเบิ่งหรือลงคลิปไปแต่ละคลิปนี่ ก็หัวดีคือกันหมดนะครับ ในแปลงนี่ เพราะว่ามันแปลงนี้มันเป็นมันรวมหลายเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ไปเบิ่งแล้วมันก็หัวมันก็ประมาณกันเนาะพี่น้องเนาะ หัวประมาณกัน แบบเดียวกัน อันนี้ยังสั้นนะครับเนี่ย ถ้าเจอเกษตรศาสตร์นี่ยาว มันสิแตกต่างกันตรงยาวกับสั้นนี่แหละ แต่ว่าก็ยาวอยู่ ใช้ได้อยู่ ก็พอดี พอดี พอดีของเขานะครับ กับความดกนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง เนี่ย สุดยอดเลยครับ 4 เดือนนะครับ ทรงต้นได้ที่เฮาสร้าง อยู่ที่เฮาสร้างมาแต่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีคลิปตัวที่ผมบอกว่า 1 ถึง 3 เดือนนี่ เฮาต้องเฮ็ดให้ได้นะครับ 1 ถึง 3 เดือนนะครับ พอเฮ็ดได้แล้ว เฮาก็จบด้วย 0060 ตอน 3 เดือนขึ้น จบเลยนะครับผม แล้วก็มาเอาเก็บหญ้า แล้วก็รอกู้เนาะพี่น้องเนาะ แค่นั้นแหละครับ เนาะ ผมก็ว่าบ่น่าหลายขั้นตอนขนาดกว่านี้นะครับ ครับผม ก็คลิปนี้คันเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามนะครับผม ไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ มีหยังแลกเปลี่ยนสอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้เนาะครับ ครับผม ส่วนคลิปนี้จ่ากุ๊กเกษตรฮอร์โมนก็สวัสดีไปก่อนครับผม